สวัสดีครับเพื่อนๆ เมนูโคตรอร่อยวันนี้ นี่ น้ำพริกนรกปลาทู นี่ มีปลาหมึกทอด เนี่ยปลาหมึก แล้วก็เนื้อวัว แล้วก็ไข่ดาว ไข่ดาวนี่ผมไปดูจากช่อง TikTok ช่องหนึ่งมา ทอดให้กรอบเลย ไปเริ่มครับ นี่ครับ ขออนุญาตใช้มือ ดีครับ โคตรดีเลย ไข่ดาวทอดกรอบๆกินกับน้ำพริก โคตรฟิน นี่ครับ หมึกแห้งทอดกรอบ โคตรดีเลย ผักกาดขาวใหญ่ นำเสนอ เนื้อทอด ภรรยาเป็นคนหมักเองแล้วก็แดดเดียว มันเข้ากันหมดทุกอย่างเลย ผมแนะนำเลยนะ ไข่ดาวทอดเนี่ยทอดให้กรอบเลยทั้งหน้าทั้งหลัง กินกับน้ำพริก โคตรได้ เพื่อนๆโบกเลย โบกเลย คลุกข้าว คลุกข้าว กินกับเนื้อเค็มก็ดี อื้อหือ โคตรฟินเลย เนี่ย ผมทอดไข่ดาวเนี่ย แบบเนี้ย3ใบ เพื่อนๆดู ผมว่ามันอร่อยจริงๆ ผมทดลองกินแล้ว ผมเห็นเขากินผมก็อยากกิน แต่ผมทดลองกินก่อนแล้ว มันอร่อยจริง เนี่ย อื้อหือ อดใจไม่ได้ กินต้องกินเรื่อยๆ ใส่ไป พริกเผา